โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์กับเพื่อนๆกัน เรื่องของการ cross บอลเข้าไปตรงกลางนี่แหละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาคุยกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะ cross บอลยังไงให้มันได้ลุ้นให้มันมีโอกาสเข้าหัวนักเตะเป้าหมายให้ได้มากที่สุด ยังไงเนี่ยลองไปชมกันดูครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ฟีฟ่าแต่ไม่ว่าจะเป็น ROX ROV Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ถูกมากๆ แถมยังสะดวกและปลอดภัยอีก ต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย จัดไปครับทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติม coin ใน FIFA 23 ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand สะดวกปลอดภัยไม่โดนแบนโดนเตือน และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับของแถมสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงเรื่องของการ cross บอลให้เข้าหัวเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคุยกันเรื่องของ mechanic การ cross บอลในภาคนี้กันก่อนเลยดีกว่า จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปเรื่องของวิธีการจ่ายบอลในรูปแบบต่างๆเอาไว้แล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองกดที่มุมขวาบนไปดูกันก่อนได้เลยนะครับคือสำหรับ mechanic การ cross บอลแบบคร่าวๆนะครับในภาคนี้เนี่ยผมว่าทุกๆอย่างมันก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่ High Cross นะครับหรือว่าการกด L1 ค้างเอาไว้แล้วก็เปิดบอลเนี่ยมันจะเป็นการเปิดบอลสูงเน้นให้บอลข้ามหัวกองหลัง แต่ว่าลูกบอลเนี่ยมันจะลอยไปค่อนข้างช้านะครับหรือว่าเทคนิคอย่าง Driven Cross อย่างเงี้ยที่ทำได้ด้วยการกดปุ่ม R2 ค้างเอาไว้แล้วก็เปิดบอลน่ะมันจะเป็นการเปิดบอลแบบแรงๆนะครับเปิดยัดเข้าไปที่ผู้เล่นเป้าหมาย ซึ่งไอ้เทคนิคพวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรรู้เอาไว้ครับควรใช้ให้เป็นเลยด้วยแหละ แต่ว่านอกจากเรื่องของเทคนิคพวกนี้นะครับที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้เอาไว้แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการใช้งานเทคนิคพวกนี้ให้มันได้ลุ้นมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของจังหวะครับ High Cross เนี่ยดูเหมาะสมที่สุดเลยในจังหวะที่เราเลี้ยงไปสุดเส้นหลังแล้วก็พยายามจะเปิดบอลไปหาตัวผู้เล่นที่รออยู่หน้ากรอบเขตโทษหรือว่าเสา2ส่วน Driven Cross เนี่ยก็อาจจะดูเหมาะสมกับจังหวะที่ผู้เล่นอีกฝ่ายเนี่ยกำลังวิ่งถอยลงมากดดันเป้าหมายของเรา แล้วเราเนี่ยต้องการที่จะเปิดบอลแบบเร็วๆนะครับเข้าไปข้างใน หรือว่าการ cross บอลแบบธรรมดาเนี่ยนะครับอาจจะดูเหมาะสมมากที่สุดเลยในจังหวะที่เราเนี่ยต้องการจะเปิดบอลโด่งแล้วก็มีความเร็วอยู่พอสมควร ซึ่งในจังหวะพวกนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปฝึกใช้แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกจังหวะ ถ้าเพื่อนๆทำได้คล่องๆแล้วก็เลือกใช้ถูกจังหวะได้แล้วจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของทิศทางเนี่ยแหละครับคือในจังหวะที่เราจะเปิดบอลเข้าไปตรงกลางเนี่ยส่วนตัวผมเองนะรวมถึงเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือว่าอาจจะเคยเข้าใจผิดกันมาโดยตลอดเลยว่าถ้าเราจะเปิดบอลเข้าไปตรงกลางให้ได้ลุ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเล็งไปที่กองหน้าของเราโดยตรง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับคือการเล็งการเลือกทิศทางเปิดบอลในเกมฟีฟ่าเนี่ยเราสามารถใช้การดันก้านอนาล็อกซ้ายหันไปในทิศทางที่ต้องการจะเปิดบอลไป มันจะเป็นการเล็งตำแหน่งเล็งทิศทางที่ต้องการให้ลูกบอลพุ่งไปนะครับในตอนที่เรากำลังจะ cross บอลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเข้าใจกันว่าเล็งไปหาเป้าหมายของเราโดยตรงมันจะมีโอกาสแย่งโหม่งได้มากที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคือการเล็งไปหากองหน้าโดยตรงแล้วก็เปิดบอลเข้าไปเนี่ยคือใช่แหละครับลูกบอลมันไปถึงหัวกองหน้าของเราจริงๆแต่ว่าในจังหวะที่ได้โหม่งเนี่ยมันน้อยครั้งมากเลยนะครับที่กองหน้าของเรามันจะสามารถเทคตัวโหม่งเข้ากรอบได้แบบเต็มที่เพราะว่าลูกบอลที่เปิดไปในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะดูค่อนข้างย้อนหลังตัวนักเตะนิดนึงมันเลยทำให้สามารถสร้างโอกาสการทำประตูจากการเปิดบอลในรูปแบบนี้ได้ค่อนข้างน้อยคือสิ่งที่เราควรจะทำในการ cross บอลเนี่ยนะครับก็คือการเล็งไปที่ด้านหน้าของตัวนักเตะเป้าหมายส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูจากภาพตัวอย่างประกอบเลยก็ได้นะครับคือการเล็งไปหาที่หัวของเป้าหมายโดยตรงเนี่ยในตอนที่เล็งเราอาจจะค่อนข้างดันก้านอนาล็อกซ้ายไปในทิศทางที่นักเตะคนนั้นๆอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแต่ว่าการเล็งไปที่ด้านหน้าของตัวนักเตะเนี่ยเราอาจจะต้องดันก้านอนาล็อกซ้ายขยับไปด้านหน้าของนักเตะคนนั้นๆมากกว่าเดิมอยู่พอสมควรเลยแบบในภาพตัวอย่างเนี่ยนะครับซึ่งไอการเล็งไปที่ด้านหน้าของตัวนักเตะเป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดไปด้วยน้ำหนักที่มันพอดีพอดีแล้วมันจะมีพื้นที่ให้ตัวนักเตะวิ่งเข้าไปเทคโหม่งได้ดีกว่าควบคุมทิศทางได้ง่ายกว่าแล้วก็ดูเหมือนว่าได้ลุ้นมากกว่าเยอะเลยเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำเลยนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองฝึกใช้วิธีการเล็งในรูปแบบนี้กันดูครับจากที่ส่วนตัวผมลองเปลี่ยนมาใช้การเล็งแบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันสร้างโอกาสได้มากกว่าเดิมอยู่พอสมควรเลยจริงๆส่วนเรื่องของเทคนิคการเปิดเนี่ยอันนี้ผมว่ามันแล้วแต่จังหวะที่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับการเปิดบอลเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักครับการกะน้ำหนักการเปิดบอลเข้าไปข้างในเนี่ยมันสำคัญมากพอๆกับการเล็งเลยจริงๆส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราจะเปิดเข้าไปตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 หลอดของเกจพลังนะครับส่วนถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการจะเปิดไปเสาไกลหรือว่าเสา2เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 หลอดคือประมาณนั้นนะครับซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของเกจพลังในตอนที่เปิดบอลแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังการเปิดบอลของตัวนักเตะด้วยนะครับอย่างค่าพลังพวก crossing long pass หรือว่า curve อะไรพวกนี้นี่แหละถ้านักเตะคนที่เปิดบอลเนี่ยมีค่าพลังในส่วนนี้มากมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสเปิดเข้าหัวได้มากกว่าเดิมครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนี่แหละครับที่ผมอยากจะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องของการ cross บอลไปในพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ